สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะพบกับเราสองคนค่ะ ออยค่ะ
แป้งค่ะ
ไลฟ์สดบริษัท Singsangnapa นะคะ วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้สวัสดีเศรษฐีหน้าใหม่ทุกๆท่านด้วยนะคะ เย้ วันนี้ใครโชคดีนะ ใครถูกลอตเตอรี่ ใครถูกรางวัลใหญ่ๆ วันนี้มารายงานตัวที่ไลฟ์สดนี้หน่อยนะคะนะ สวัสดีนะคะ สวัสดีท่านที่เข้ามาแล้วด้วยนะคะ
นะแล้วก็วันนี้นะคะเข้ามาแล้วก็เหมือนเดิมนะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้ววันนี้เนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยจะต้องช่วยกันกดแชร์นะ เพราะว่าทุกคนที่กดแชร์เนี่ยจะมีสิทธิ์ได้ร่วมเล่นเกม
วันนี้
แล้วก็ร่วมรับรางวัลต่างๆด้วยกันนะคะ
ใช่เลยค่ะ วันนี้บอกเลยว่าไม่ได้มาขายนะคะ มาแจกนะคะ มาอ้อมาขายด้วย <laughs> มาแจกด้วยแต่จะแจกซะส่วนมากนะคะ อย่างวันนี้นะคะเข้ามาถูกแล้ว แล้วก็ฟังไม่ผิดด้วย วันนี้เราสองคนมาพร้อมของแจกของแถมของสวยของถูกนะคะ
ใช่
มาครบครันเลยนะคะ เข้ามาแล้วอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ เข้ามาแล้วอย่าเพิ่งไปไหนนะอ่าแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเพื่อเป็นการแบบว่าแจ้งสิทธิ์
อ่าใช่ เพราะว่าวันนี้นะคะ คนที่แชร์เนี่ยจะสำคัญมากคือจะต้องกดแชร์นะ แล้วก็ต้องกดแชร์เป็นสาธารณะด้วยนะคะ เพื่อที่ให้ทุกคนเนี่ยขึ้นเป็นชื่อผู้แชร์ด้านบนเป็นชื่อเนาะ
ใช่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะน้องแป้งน้องแป้งน้องแป้งวันนี้เราเป็นคนที่แบบไม่ใช่คนแล้วนะไม่ใช่
ญี่ปุ่นเหรอ เราเป็นอะไรอ่ะ
พี่เบน สวัสดีค่ะพี่เบน สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าน้องออยกับน้องแป้งคนสวบทั้งสอง
<laughs> คนสวบ
จักสวบอีอย่างบาทนี่นะ คนสวยค่ะ ไม่ต้องรีบพี่เบนคนสวยนะ คนสวยทั้งสองคนนะ วันนี้เป็นคนสวบซะละนะมืออื่นเป็นมืออื่นเป็นคนอย่างดีเนาะคนเสียบแมนบอกนะ
เป็นคนสวบ <laughs>
นะเข้ามาแล้วเหมือนเดิมจ้ากดไลค์กดแชร์นะคะ กดไลค์กดแชร์นะ เพื่อเป็นการแบบว่าแจ้งสิทธิ์รับของแจกวันนี้ บอกเลยนะจ๊ะบอกเลยว่าวันนี้เรามาแจกแจกจริง แจกจริง แจกจังนะไม่ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ มาจริงๆอุ้ยวันนี้ฉากหลังสวยมากประหนึ่งเดินอยู่ในโตเกียวโอซาก้าอายิโนโมโตะ อ่าไม่ใช่เหรออายิโนทาการะไม่ใช่นะ ฉากหลังแบบว่าประเทศญี่ปุ่นมากเหมือนอยู่เจแปนอะไรประมาณนี้นะคะอุ้ยสวยนะ นะไม่รู้ดอกไหนเป็นดอกไหนเลยนะคะ ตอนนี้นะ ดอกให้สะพังหมดเลยนะจ๊ะ
อ่าคุณคิมนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
นะคุณปราณีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ แชร์แชร์นะคะ อย่าลืมแชร์นะเข้ามาแล้วแชร์ด้วย แชร์ให้ตัวเองขึ้นเป็นผู้แชร์นะ ให้ตัวเองขึ้นเป็นผู้แชร์นะคะ เพราะว่าถ้าเราเริ่มการแจกนะ่ะอันดับแรกเลยคือเราต้องเช็คก่อนนะว่าคุณได้แชร์เราได้เปิดสาธารณะหรือเปล่านะคะ
ใช่ใช่
คนละหนึ่งแชร์เท่านั้นไม่ให้แชร์เยอะนะคะ ไม่ให้แชร์เยอะ มีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มนะคะ ไม่มีกลุ่มแชร์หน้าเฟซเปิดสาธารณะให้ด้วยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ ไม่ต้องแชร์เยอะแต่ขอแชร์ให้ถูกต้องแชร์ให้ตรงตามกฎกติกานะคะ
ใช่ค่ะ
นั่นก็คือจะต้องแชร์เป็นสาธารณะนะคะ แล้วจะได้ขึ้นแบบเอ่ออย่างคุณคิม ตัวอย่างอย่างคุณคิม อย่างพี่เบน หรือว่าอย่างคุณปราณีนะคะ เขาจะมีขึ้นด้านบนว่าผู้แชร์เนาะต้องขึ้นแบบนั้นนะคะ ลูกค้าถึงจะมีสิทธิ์ที่จะได้รับรางวัลกับเรา ซึ่งบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยรางวัลที่จะได้เนี่ยมีทั้งที่เป็นส่วนลดในการซื้อสินค้าและของรางวัลที่เรา
ใช่ วันนี้
สินค้าในร้านที่เราขายเนี่ยเราจะให้ฟรีไปเลย
วันนี้จุกๆเลยนะสามรางวัลใช่ไหมวันนี้น้อง่แป้งใจปั้มใจป่ามากนะคะ
ใช
วันนี้น้องแป้งมาแจกสามรางวัลจุกๆเลยนะ ฟังไม่ผิดสามรางวัลวันนี้ใครทำถูกกติกาง่ายได้รับไปเลยนะสามรางวัลวันนี้นะ มีรางวัลใหญ่หนึ่งรางวัลนะคะ แล้วก็รางวัลรองอีกสองรางวัลนะคะ
ใช่ ซึ่งรางวัลใหญ่ของเรานะคะ ก็จะเป็นแบบว่าสินค้าที่ในด้านของความมงคลต่างๆ แต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นเนี่ยทุกคนต้องช่วยกันแชร์ก่อน แต่ว่าย้ำตรงนี้เลยว่าได้ฟรีนะคะ แล้วก็สามารถเล่นกิจกรรมกับเราได้นะ บอกเลยว่ากิจกรรมของเราวันนี้เนี่ยมาแบบว่าไม่ได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้ยากนะคะ แล้วก็กติกาก็คือแค่แชร์ออกไปนะ
ใช่กลางๆ
ให้ชื่อของตัวเองเนี่ยมีคำว่าผู้แชร์อยู่ด้านบนแค่นั้นเองนะคะ แล้วรอ standby พร้อมกันได้เลยนะคะ
อ่าสวัสดีที่เข้ามาด้วยนะคะ ทั้ง สิบสอง คนเลยนะคะ เดี๋ยวรออ่าลูกค้าเข้ามากันเยอะๆนะ แชร์ไปเยอะๆนะคะ เรียกเพื่อนเรียกพี่เรียกป้าเรียกน้าเรียกอามานะนะคะ เข้ามาแชร์กันเยอะๆ เข้ามาดูกันเยอะๆ เดี๋ยวคนเดี๋ยวรอคนดูอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะ มาเริ่มเลยนะ วันนี้นะคะไลฟ์สดของบริษัท Singsangnapa มาพร้อมสินค้านะคะ ที่เป็นทองคำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอทองคำแท่งทองคำรูปพรรณนะคะ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่าจะเป็นมาในรูปแบบจี้นะคะ จี้พระจี้เล็กๆ ราคาราคาหลักร้อย บอกเลยนะคะ ราคาหลักร้อย แต่ว่าสินค้าคุณภาพนี่หลักพันเลยทีเดียวบอกเลยนะ
ใช
ที่โชว์อยู่ตรงนี้ที่โชว์อยู่ตรงนี้นะคะ
่
บอกเลยว่ามีเงินไม่ถึง หนึ่งพัน บาทก็สามารถซื้อได้มีเงินไม่ถึง หนึ่งพัน บาทก็สามารถซื้อได้ในส่วนสินค้าที่เรานำมาขายนำมา present นะคะ แล้วก็ในส่วนของของแจกวันนี้นะ ถ้าใครที่เข้ามาร่วมกิจกรรมในไลฟ์สดนี้นะคะ ก็จะได้ไปเลยหนึ่งรางวัล ซึ่งเป็นนี่เลยนะคะ เป็นสร้อยเป็นสร้อยเงินปีเสียนะคะ เป็นสร้อยเงินปีเสียพร้อมสวมใส่เลยคือเส้นนี้มูลค่ากว่าเกือบ หนึ่งพัน บาทเลยนะนะปกติเราขายอยู่ที่เก้าร้อยกว่าบาทไหม
ใช่ ใช่ค่ะเก้าร้อยกว่าบาท
เส้นนี้นะใช่ใช่ค่ะ วันนี้เรานำมาแจกเลยค่ะหนึ่งรางวัล แล้วก็อีกสองรางวัลจะเป็นโค้ดส่วนลดที่สามารถนำไปใช้ใน Shopee ใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ สามารถซื้อได้ในนี้เลย
อ่าใช่เหรอใช่ไหม
อ่า ก็สามารถซื้อได้ เอ่อ สินค้าที่เรา present ในไลฟ์สดเนี้ย ลูกค้าที่ได้โค้ดไปเนี่ย สามารถใช้ในไลฟ์สดเนี้ยได้ทันทีเลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะมีในด้านของความมงคล
นะ
นั่นก็คือจะเป็นพระนะคะ ที่เป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ จะมีในด้านของพระพิฆเนศนะคะ พระพรหม แล้วก็เจ้าแม่กวนอิม ซึ่งปกติเนี่ยเราขายถูกอยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้เนี่ยถ้าหากเล่นเกมแล้วตอบถูกเนี่ย ลูกค้าก็จะได้ รับส่วนลดไปด้วยนะคะสำหรับสำหรับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทเนี่ยจะมีให้กับลูกค้าทั้งหมดเนี่ยสองรางวัลแล้วก็สำหรับสินค้าที่แจกฟรีเนี่ยจะมีให้หนึ่งรางวัลนะคะ
ใช่บอกเลยว่าเฉพาะของแจกมูลค่าก็อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วนะคะ เส้นนี้นะคะเป็นปีเสียนะคะ เป็นปีเสียเงินนะคะ เป็นปีเสียเงินลงดำนะ ด้านหลังนะจะเป็นหยกนะคะ ด้านหลังจะเป็นหยกนะ พร้อมเชือกสีแดงอ่าบอกเลยว่าเป็นเชือกสีแดงที่มาพร้อมกับความเฮงความปังเลยนะคะ
ใช่ก็สีแดงก็เป็นตัวแทนของความเฮงต่างๆนะคะเป็นสีที่เป็นความเฮงในเรื่องของดูดซับดูดอะไรต่างๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะคะที่ลูกค้าต้องทำเนี่ยคือง่ายมากๆนะคะก็คือแชร์ไปที่หน้าเฟซนะคะแชร์ให้เป็นสาธารณะนะคะวิธีที่เช็คว่าเราเนี่ยแชร์เป็นสาธารณะหรือยังเนี่ยลูกค้าเวลากดแชร์เนี่ยลูกค้าสามารถดูด้านบนได้บางทีเนี่ยเขาจะมีให้เลือกเป็นรูปโลกนะคะลูกค้าเลือกตรงที่เป็นรูปโลกที่เป็นคำว่าสาธารณะได้เลยนะคะอันนั้นนะสามารถเลือกได้เลยและลูกค้าก็กลับมาคอมเมนต์อีกหนึ่งรอบแล้วก็จะขึ้นผู้แชร์นะคะเพราะสำหรับบางเฟซเนี่ยอาจจะขึ้นเป็นเพื่อนเฉพาะคนที่เป็นเพื่อนเท่านั้นอาจจะเห็นโพสต์นั้นมันก็เลยจะไม่ขึ้นผู้แชร์นะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าจะแชร์เนี่ยก็กดตรงที่เป็นรูปโลกนะคะก็คือเลือกให้กับเป็นสาธารณะให้ทุกคนได้เห็นนะคะเท่านี้ทุกคนก็จะมีสิทธิ์ที่จะเล่นเกมกับเราแล้วนะคะถ้าหากคนที่ติดตามเราเนี่ยจะทราบดีนะว่าเกมที่เรานำมาเล่นเนี่ยคือง่ายมากนะ
ใช่ค่ะ แล้วคือเราแจกจริง
ใช่
เราให้จริงนะคะ รางวัลรางวัลหนึ่งรางวัลรางวัลใหญ่วันนี้จะเป็นสร้อยจะเป็นอ่าสร้อยเชือกเชือกแดงนะคะอ่าปีเสียเงินที่โชว์อยู่ตรงนี้นะคะหนึ่งรางวัลหนึ่งรางวัลมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเราแจกไปฟรีเลยสำหรับคนที่แบบว่าสามารถตอบคำถามได้นะคะ
ใช
แล้วอีกสองรางวัลจะเป็นโค้ดส่วนลดหนึ่งร้อยบาทคือซื้ออะไรก็ได้แล้วสามารถนำโค้ดมาใช้ได้เลยลดไปเลยอัตโนมัติหนึ่งร้อยบาทนะคะ
่ ใช่ค่ะ ซึ่งปกติเนี่ยสินค้าที่มาขายในไลฟ์สดเนี่ยนะคะจะราคาถูกอยู่แล้วจะจัดโปรโมชั่นที่เป็นราคาที่ถูกอยู่แล้วแต่ว่าสำหรับลูกค้าสองท่านนะคะที่เล่นเกมกับเราและได้ลุ้นรับส่วนลดนะคะหนึ่งร้อยบาทเนี่ยก็จะซื้อสินค้าที่ราคาถูกลงตั้งหนึ่งร้อยบาทเลยนะบอกเลยว่าคุ้มมาก
ใช่แถมสินค้าของเราเนี่ยส่งฟรีด้วย
ใช่
ส่งฟรีให้ด้วยนะคะนะคะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแชร์ไปแล้วก็เปิดสาธารณะนะคะแชร์ไปแล้วเปิดสาธารณะให้กว้างๆเลยนะแชร์ลงกลุ่มก็เปิดสาธารณะแชร์ไปหน้าเพจหน้าเฟซก็แชร์สาธารณะให้หน่อยเปิดสาธารณะให้หน่อยนะคะนะเข้ามากันเยอะๆนะวันนี้เรามาแจกจริงๆนะมาแจกจริงๆเลยนะคะของแจกรางวัลใหญ่ก็คือปีอ่าสร้อยคอปีเสียเส้นนี้นะคะมูลค่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเลยนะคะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเลยนะคะอ่าเข้ามาแล้วก็ ทักทายกันหน่อยก็ได้นะคะคุณคิมเซงปี่เซียเท่าไหร่คะเดี๋ยวสักครู่นะ
ใช
คุณสารัตน์สวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคุณเบญจมาศขอให้ได้ขอให้โดนนะคะนะคะพี่เบนนะพี่เบนเป็นแฟนตัวยงอยู่แล้วนะย่อมรู้กติกาดีแชร์หรือยังพี่เบนแชร์หรือยังยังไม่แชร์รีบแชร์เลยนะแล้วก็อย่าลืมเปิดสาธารณะนะคะแชร์แค่คนละหนึ่งแชร์แค่นั้นนะแค่คนละหนึ่งแชร์เท่านั้น
น่าค่ะ ใช่ค่ะแชร์ไงก็ได้ให้ตัวเองนะคะขึ้นด้านบนว่าเป็นผู้แชร์นะอย่างที่พี่เบนขึ้นเนี่ยก็คือถูกต้องแล้วคุณสหรัฐถูกต้องแล้วคุณคิมเซงก็ถูกต้องแล้วแต่อย่างเช่นคุณคามูนะคะยังไม่มีผู้แชร์ด้านบนอันนั้นเนี่ยยังไม่ถูกต้องนะคะต้องแชร์เป็นสาธารณะก่อนเนาะเพราะเวลาเราเล่นเกมเนี่ยเวลาลูกค้าแบบว่ามันมันแบบว่าอยากเขาแบบมันในเกมของเราอยากจะตอบมากๆเนี่ยลูกค้าอาจจะลืมเช็คสิทธิ์และถ้าหากตอบถูกแต่ว่าไม่ได้เป็นผู้แชร์เนี่ยเราต้องขอสลักสละสิทธิ์นะคะเนื่องจากเราจะต้องแคร์แบบว่าคนที่ทำถูกกติกาโอเคนะ
ใช่ ใช่ร้ายอย่าดราม่านะคะงดดราม่าทุกกรณีนะเพราะเราแจ้งแจ้งกติกาครบถ้วนแล้วนะจ๊ะเอาเข้ามานะจ๊ะเข้ามาเยอะๆเลยไลฟ์สดนี้นะนะคนดูไปไหนหมด
ใช่
แจ้งเตือนไหมขึ้นแจ้งเตือนไหมมันขึ้นแจ้งเตือนไหมคะ
ขึ้นค่ะ
ขึ้นนะเข้ามากันเยอะๆเร็ววันนี้มาแจกนะคะมาแจกนะคะวันนี้ถูกหวยบอกเลยว่าวันนี้ถูกหวยรวยมากด้วยนะคะ
อืม
วันนี้ถูกหวยรวยมากด้วยได้รางวัลรางวัลรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งได้มาประมาณสามแสนห้า
อืม เพราะฉะนั้นจะแจกให้หมดเลย
อืม ใช่วันนี้จะแจกทั้งหมดสามแสนห้านี่แหละค่ะจริงๆนะ
<laughs> เพราะฉะนั้นทุกคนที่เข้ามานะคะแชร์ไปเลยนะแชร์ไปเลยเพราะบอกเลยว่าวันนี้คุ้มมากนะคะมีเกมมาให้เล่นคือเกมง่ายมากแล้วก็ได้รับของเราไปเลย
ใช่แล้วเหมือนเหมือนประมาณว่ามาเรามาฝึกสมองกันเพราะจะมาจะแจกง่ายๆมันก็แลดูง่ายไปวันนี้เราก็มีแบบว่ามีเกมสนุกๆให้ร่วมกิจกรรมนะคะกับบริษัท
ใช่ อืม
Singsangnapa นะคะของรางวัลรางวัลแรกเลยก็จะเป็นสร้อยคอปีเสียเงินนะคะเชือกแดงอันนี้มูลค่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทอีกสองรางวัลจะเป็นโค้ดส่วนลดนะคะโค้ดละหนึ่งร้อย่บาทสามารถนำมาใช้ได้เลยนะคะซื้อสินค้าไม่ว่าจะเป็นสินค้าชนิดไหนก็ได้ก็ลดไปเลยหนึ่งร้อยบาท่
ใช ใช
นะจ๊ะ
สินค้าที่เราโชว์วันนี้เนี่ยสามารถซื้ออะไรเลยก็ได้นะคะในไลฟ์สดนี้ก็ลดไปเลยทันทีหนึ่งร้อยบาทนะคะใช้ได้ทันทีเลยนะแล้ววันนี้เนี่ยหมวดที่เราเตรียมมาเนี่ยก็จะเป็นในหมวดหมู่ของความมงคลด้วยนะคะนอกจากอันนี้เรามาแจกใช่ไหมก็คือความเฮงความปังเนาะแล้วเราก็มีในด้านของที่เป็นอันนี้นะคะที่เป็นความเป็นสิริมงคลเป็นพระแผเป็นพระที่เป็นทอง
อุ้ย
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ล้อมรอบด้วยเพชรรัสเซียเนาะมีทั้งที่เป็นพระพิฆเนศนะคะพระพรหมแล้วก็เจ้าแม่กวนอิมนะซึ่งทุกคนที่เป็นแฟนคลับเรานะคะจะรู้อยู่แล้วเนาะว่าสินค้าที่เรานำมาเข้าไลฟ์สดเนี่ยนะคะจะราคาถูกอยู่แล้วแต่ว่าสำหรับสองท่านนะคะที่ร่วมเล่นเกมกับเราก็จะได้รับโค้ดส่วนลดไปเลยนะคะลดไปอีกหนึ่งร้อยบาทเท่ากับลดแล้วลดอีกอ่ะ
ดูสิ ใช่ลดลงไปอีกนะราคาวันนี้ก็บอกเลยว่าทุบทุบราคามาเลยกันทีเดียวนะคะสำหรับ่
อืม ใช
สินค้าที่นำมาเสนอสำหรับคนที่อยากจะซื้อหาจี้ที่เป็นอ่า ในรูปแบบของจี้เงินนะคะ เอ้ยจี้ทอง วันนี้เรามาจี้ทอง
อ่าใช่
จี้จี้ทองนะคะ เป็นพระพิฆเนศแล้วก็พระพรหมแล้วก็เจ้าแม่กวนอิมนะคะ
พระพรหมเจ้าแม่กวนอิม
วันนี้ก็มีมานำเสนอนะคะ ส่วนใครที่แบบว่าที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรมก็เข้ามาแล้วก็แชร์นะจ๊ะแชร์ไปเยอะๆ เอาคนดูตกลงไปอีกแล้ว
อ่าตอนนี้นะคะก็คุณเรนนี่แชร์แล้วค่ะ คุณวันใหม่นะคะแชร์แล้วค่ะ โอเคนะ ถ้าคุณวันใหม่คุณเรนนี่อย่างนี้นะคะ ก็จะขึ้นผู้แชร์ด้านบน อย่างนี้ก็คือถูกต้องแล้วนะคะ ถ้าหากพี่ๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามานะคะถ้าหากแชร์แล้วยังไม่มั่นใจยังไม่แน่ใจนะคะ ลองคอมเมนต์กดหนึ่งหรือกล่าวทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะ เพื่อเป็นการเอ่อเช็คสิทธิ์ของตัวเองว่าชื่อของตัวเองเนี่ยขึ้นผู้แชร์แล้วหรือยังเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคอมเมนต์อะไรมาก่อนก็ได้นะ อย่าเพิ่งรอเล่นเกมแล้วคอมเมนต์ทีเดียว ถ้าหากแบบว่าคอมเมนต์ไม่ขึ้นผู้แชร์เนี่ยก็อาจจะแบบอาจจะเสียสิทธิ์ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นะคะยังเรายังมีเวลาให้ลูกค้าเนี่ยเช็คสิทธิ์ของตัวเองได้อยู่นะ
ใช่ นะเข้าไปดูด้วยว่าเปิดสาธารณะหรือเปล่านะ เกิดแชร์แล้วก็จริงแต่ไม่ได้ไม่ได้เปิดสาธารณะให้นะ เราก็ขออนุญาตให้คนที่ทำถูกกติกาเนาะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวระหว่างที่ลูกค้าเข้ามาวันนี้ไม่ต้องกลัววันนี้แจกแน่ วันนี้แจกแน่นอนเข้ามาแล้วอย่าเพิ่งไปไหนนะ อย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวเราขออนุญาต present สินค้าของเราแป๊บหนึ่งแล้วในช่วงกลางๆไลฟ์เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกัน เรามาแจกของกันวันนี้แจกแน่ๆวันนี้แจกแน่ๆนะคะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนะคะอ้าวเดี๋ยวเรามาพูดถึงสินค้าของเราวันนี้แล้วกันนะคะ วันนี้วันดีวันที่สิบหกนะ วันนี้ใครโชคดี ใครโชคหมานก็นะ มาซื้อสินค้าที่เป็นทองคำไว้สวมใส่นะคะ
ใช่
วันนี้เรามาในหมวดหมู่ของจี้นะคะ เรามาในหมวดหมู่ของจี้มีอะไรบ้างคะวันนี้นะคะน้องแป้ง
อ่าก็จะมีในเอ่อเป็นจี้พระพิฆเนศนะคะใช่อ่าก็จะมีเป็นพระพิฆเนศนะคะ
ที่โชว์อยู่ตรงนี้นะคะ
ก็จะเป็นตรงกลางแล้วก็ข้างล่างข้างๆตรงนี้นะคะ มีหลากหลายรูปทรงนะ เดี๋ยวให้ดูทีละทรงแล้วกันนะ แต่ว่าหลากหลายรูปทรงแต่ว่าราคาเดียวกันหมดเลยนะคะ แต่ราคาเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราให้ดูครบทุกแบบแบบแล้วเดี๋ยวเราบอกอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะ นี่เลยนะคะจะเป็นเป็นจี้ทองคำนะคะ เป็นกรอบทองคำแบบนี้นะคะ เป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ล้อมรอบด้วยเพชรรัสเซียแบบนี้ค่ะ คือใส่คู่กับสร้อยทองหรือว่าสร้อยเชือกถักหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการเอ่อเสริมความเป็นสิริมงคลนะคะ ให้กับตัวเอง อันนี้นะคะที่ลูกค้าเห็นอยู่เนี่ยจะเป็นในเอ่อเป็นพระพิฆเนศเนาะก็จะเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จต่างๆนะคะ ใครที่บูชาอยู่แล้วนะคะ อยากจะซื้อไปสวมใส่ไปให้เป็นสิริมงคลเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ วันนี้เนี่ยเรานำมาจัดโปรโมชั่นนะคะ ราคานี้ราคาเดียวนะคะสำหรับจี้พระพิฆเนศนะคะสำหรับอันนี้นะคะจะเป็นทรงกลมๆแบบนี้เนาะแล้วก็ล้อมรอบด้วยเพชรรัสเซียนะคะ แน่นอนที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ราคานี้ราคาเดียวค่ะ ราคาอยู่ที่ เเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ นี่เลยนะคะ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ
ใช่
เป็นจี้พระพิฆเนศนะ ทรงกลม อย่างที่น้องแป้งบอกนะคะ ร้อยล้อมด้วยเพชรรัสเซียเลยนะพระพิฆเนศก็คือเทพเจ้า
ใช่ค่ะ
คือเป็นเป็นราชาแห่งเทพเจ้าแห่งความสำเร็จเลยนะคะไม่ว่าศาสนาไหน
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นคนไทย คนคนนับถือพุทธ หรือว่าคนนับถืออิสลามปัจจุบันนี้ก็นับถือพระพิฆเนศกันเป็นส่วนใหญ่นะคะ
ใช่ เหมือนประมาณว่าถ้านับประชากรของคนทั้งโลกก็เกือบทั้งครึ่งหนึ่งเลยค่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำที่ที่รู้จัก
ห้าสิบกว่าด้วยซ้ำ
ใช่ เกินห้าสิบ
ใช้
ด้วยซ้ำที่รู้จัก
อย่างน้อยทุกคนจะต้องกราบไหว้จะต้องบูชาองค์พระพิฆเนศเพราะบอกแล้วว่าองค์พระพิฆเนศเป็นอ่าอ่าเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะขอพร่สิ่งใดคนส่วนมากมักได้ตามคำคำขอนั้นนะคะ
ใช่ อ่ะ ใช
นี่เลยนะอ่ารูปอ่ารูปทรงเมื่อกี้จะเป็นรูปทรงกลมแต่ทรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆทรงหยักๆใช่ไหม
ทรงกลมค่ะ ใช่ใช่ใช่
ทรงบ้านล้อมด้วยพลอยขาวเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ นี่เลยนะคะ ก็ราคาเดียวนะคะ มีทั้งหมด สาม แบบนะคะ ที่เป็นจี้พระพิฆเนศที่เราคัดมาวันนี้นะคะ ราคานี้ราคาเดียวเท่านั้นค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ
ทรงนี้ก็สวยนะทรงนี้ก็สว่ยแลดูแปลกตาแลดูเก๋ดีนะคะ
ใช
ทองคำจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็นทองคำแท้
ใช่ค่ะ
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้จะเป็นจี้พระพิฆเนศ
อ่า อ่ะ แล้ววันนี้เนี่ยเรามีภาพทั้งหมด สาม ภาพที่จะให้ทุกคนร่วมสนุกแล้วก็เอ่อพระทั้งหมดเนี่ย
อ่าใช่ไหม
สาม สามแบบที่จะเอ่อนำมาให้ทุกคนสั่งซื้อนะ เพราะฉะนั้นเล่นเกมและขายของเล่นเกมและขายของไปแล้วกันนะคะ
ใช่ อ่าเดี๋ยวเมื่อกี้เรา present อ่าจี้พระพิฆเนศไปแล้ว
อ่ะพระพิฆเนศไปแล้ว
เดี๋ยวเราเอาคนดู ยี่สิบ กว่าคนแล้วเอาแล้ว วันนี้เราบอกแล้วว่าเรามาแจกจริง
ใช่
คนดู ยี่สิบ คนเราก็แจก
อ่ะ แต่ก่อนที่จะขึ้นรูปเราขออนุญาตบอกก่อนว่าเราจะแจกในภาพแรกเนี่ยเราจะแจกเป็นสินค้าอะไรและกติกาเป็นอะไรนะคะ
อ่ะ
ภาพแรกพี่พี่ออยอยากแจกเป็นอะไรก่อนดีคะ
จะแจกเป็นอะไรดี เอาที่น้องแป้งเลย เป็นสร้อยดีไหม
อ่ะเป็นสร้อยก่อนละกันนะ
อ่า เราแจกรางวัลใหญ่เลย จะได้
อ่ะ
จะได้รู้ว่าใครได้
ใช่ ขอขออนุญาตแจ้งกติกาก่อน กติกาแรกแสนง่ายของเราเนี่ยก็คือทุกคนจะต้องชื่อเอ่อมีชื่อผู้แชร์อยู่ด้านบนของชื่อตัวเองถูกไหมคะ แล้วกติกาข้อที่สองนะสำหรับคนที่ตอบถูกไปแล้วนะคะ ก็จะก็คือจะแบบว่าได้แค่ข้อเดียวได้แค่ภาพเดียว ถ้าหากถูกภาพแรกแล้ว ภาพที่สองภาพที่สามก็ก็ก็จะแบบว่าให้คนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับรางวัลแรกที่เราจะแจกนะคะ จะเป็นสร้อยสร้อยอันนี้นะคะ เป็นสร้อยสีแดงเชือกแดงนะคะ แล้วก็มีเป็นจี้ปี่เซียะนะคะ ที่หลังเขาเป็นแก้วลูกแก้วแบบนี้ ซึ่งสวยมากอันนี้เนี่ยเราให้ฟรีสำหรับคนที่ตอบคำถามในรูปภาพของเราถูกนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยรูปภาพของเราเนี่ยจะมาในเป็นรูปแบบของเอ่อภาพปริศนาทายเลขปริศนานะคะซึ่งจะต้อง
อ่าบอกเลยว่าง่ายมาก
รับสมองอ่าจะเป็นการแบบว่าฝึกสมอง ซึ่งไม่ได้ยากและไม่ได้ง่ายมากนะคะ ทุกคนต้องช่วยๆกันคิดนะ เดี๋ยวเราขึ้นรูปภาพเลยละกันนะคะอ่า
ใช่ แจกรางวัลใหญ่เลยแจกรางวัลใหญ่เอาคนดูลงไปอีกแล้วอ่า
อ่า ใช่สำหรับรูปนี้นะคะ เราแจกเป็นจี้ปี่เซียะด้ายแดงอ่าอันนี้ก็คือได้ไปเลย
เป็นตัวนี้เลย แจกเลย
แจกฟรีส่งฟรีสำหรับคนที่ตอบถูกเป็นคนแรกนะคะ
อ่า อ่าวันนี้ใครมากับดวงใครมากับดวงนะเตรียมตัวเป็นเจ้าของสร้อยปี่เซียะเงินเชือ่กแดงเส้นนี้นะคะมูลค่าก็
ใช
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วนะคะ ตอนนี้ยังพอมีเวลาเห็นไลฟ์สดนี้ใครแชร์ไปรีบเข้ามา รีบเข้ามาแล้วก็รีบแชร์เปิดสาธารณะ
ใช
นะคะรีบแชร์เปิดสาธารณะตอนนี้เรากำลังทำการแจกรางวัลแรกแล้วนะคะแจกรางวัลแรกเลยนะคะ
่ ใช่ค่ะ อ่าเลขอยู่ด้านล่างอ่ะแต่ว่าอ่าจะให้แอดมินเนี่ยก่อนที่ทุกคนเห็นนะ ทุกคนอาจจะมีคำตอบอยู่ในใจแล้ว แต่ว่าให้ทุกคนเก็บคำตอบไว้ในใจก่อน จะต้องให้แอดมินนะคะ ปักหมุดลงไปก่อน หลังจากแอดมินปักปักหมุดเนี่ยลูกค้าสามารถพิมพ์มาจากหลังที่แอดมินปักปักหมุดได้เลยนะคะมันเป็นการจุด
อ่า
full stop ให้ทุกคนเริ่มสตาร์ทส่งเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับในในเรื่องของคำตอบ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งส่งมานะ ถ้าส่งมาก่อนเนี้ยเราจะยังไม่ยังเราจะยังไม่อ่านนะคะ
นะยังไม่อ่านนะ รอแอดมินปักหมุดก่อนนะคะ ตอนนี้ภาพปริศนานะคะ
ใช่
บวกเลขหรรษาขึ้นอยู่ที่ด้านล่างแล้ว แต่อย่าเพิ่งตอบ แต่อย่าเพิ่งตอบ ให้เวลาได้คำนวณนะคะหลังจากที่แอดมินปักหมุดแล้วถึงสามารถตอบได้
ใช่
คนที่ตอบเป็นคนแรกแล้วเราเช็คสิทธิ์ว่าคุณคุณแชร์แล้วแชร์สาธารณะ
ใช่
คุณมีคุณก็รับไปเลยรางวัลนี้ รางวัลรางวัลสร้อยปีเสียเลยนะ
ใช่
เส้นนี้เลยนะคะ
ต้องเป็นคนแรกที่ปักหลังเอ่อที่ที่ตอบมาจากหลังที่แอดมินปักหมุดขึ้นไปนะคะ
อ่า
เป็นการแบบว่าให้ทุกคนสตาร์ทเนาะ
ดูซิวันนี้วันนี้เกมเข้ากับวันมากเลย วันนี้เราก็คิดเลขกันมาทั้งวันแล้วนะช่วงนี้ก็เข้ามาคิดเลขกันอีกรอบนึงนะคะ
อืม อ่ะ เดี๋ยวให้แอดมินปักขึ้นไปเลยค่ะ
อ่า ปักหมุดเลยค่ะ แอดมินปักหมุดเลยนะคะ
อ่านี่นะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นแล้วนี่ถ้าหากใครนะ
อ่า
หากคุณเมื่อกี้หรือใครก็ตามที่ตอบมาด้านบนนะคะ รบกวนตอบมาใหม่ก็ได้ หรือว่าจะเป็นลูกค้าท่านอื่นก็ได้นะคะ ตอบขึ้นมาหลังจากข้อความนี้แล้วกันนะคะ
อ่าตอบเข้ามานะคะ
เพื่อเป็นการแบบว่าอ่าเป็นแบบอย่างเช่นเราแข่งกีฬาใช่ไหมเราก็จะต้องรอให้ผู้แบบกรรมการอะต่อนกหวีด
เป่านกหวีดก่อน
อันนี้ก็เช่นกันนะคะ ลูกค้าจะต้องให้เราแบบว่าอ่าทำสัญญาณก่อน
อ่า ถ้ามั่นใจตอบมาแค่คำตอบเดียวนะคะ ตอบมาแค่คำตอบเดียว
ใช่
คิดให้มั่นใจก่อนแล้วค่อยตอบนะ คนที่ตอบถูกเป็นคนแรกนะคะ นะคะ
ใช่
ได้รับไปนะคนที่ตอบถูกเป็นคนแรกนะคะ
วันนี้ วันนี้เราอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วก็มาในธีมของคณิตศาสตร์นะ
อ่า
นะให้ทุกคนคิดเลขแล้วก็เราแบบว่ามาในธีมญี่ปุ่นใช่ป่ะแล้วก็มาในธีมที่ให้นะคะให้อย่างเดียวนะวันนี้
ใช่ อ่า ตอบกันมาแล้วนะคะ คุณวันใหม่ตอบว่า
มี
แปดสิบ คุณคุรีเหรอ
คุลี
คุณคุรีตอบว่าศูนย์นะคะ พี่เบญจมาศตอบว่า
อ่า
แปดสิบคุณครีมตอบว่าศูนย์
คุณคิม คุณวันใหม่นะคะ
อ้าว ลบนี่ อ่ะ แปลว่าดูผิด อ่ะ คุณก็นะคะ แล้วก็ตอบมาใหม่ว่าศูนย์ อ่ะ คุณวราพรตอบว่าศูนย์นะคะ
อ่าอ่า
อ่า เดี๋ยวรอก่อนนะคะ บวกเลขปริศนาจ้า บวกเลขปริศนานะคะ
บวกไปเลยนะ
ใช่นะ แรกแจกของรางวัลนะคะ สร้อยคอนะคะ เชือกแดงปีเสียเงินหลังหยกนะคะ มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เราแจกจริงๆเลย ใครที่ตอบ อ่า คำถามตรงด้านล่างนี้ถูกนะคะ นี่เลย
ใช่เราวันนี้เนี่ยเราเริ่มด้วยการแจกรางวัลใหญ่เลยนะคะ เพราะว่ากติกาของเราเนี่ยก็คือถ้าหากลูกค้าที่ตอบไปแล้วเนี่ยก็คือจะแบบว่าจะไม่จะจะไม่ได้ในรูปถัดไปเนาะถ้าหากชนะในรูปที่หนึ่งแล้ว รูปที่สองก็จะเป็นของคนอื่นต่อไปนะคะ
ใช่ค่ะ ต่อหนึ่งคนต่อหนึ่งรางวัลนะคะ หนึ่งคนต่อหนึ่งรางวัล
ใช่ใช่
อ่า มีใครจะตอบอีกไหมคะ มีใครจะให้มากกว่านี้ไหมคะ จะเคาะแล้วนะคะ
ใช่จะเคาะแล้ว
อ่ามีใครให้มากกว่านี้ไหมคะจะเคาะแล้วนะคะรูปปริศนาบวกเลขหรรษาคำตอบคืออะไรเอ่ยนะคะ
อืมแต่ก่อนที่เราจะเฉลยเดี๋ยวเรามาแวะมาดูสินค้าที่เราเริ่มไปเมื่อสักครู่นะคะนั่นก็จะเป็นในด้านของความมงคลนั่นก็คือจี้พระพิฆเนศนั่นเองนะคะนี่เลยเดี๋ยวเราให้ดูนะเรามีทั้งหมดเนี่ยสามแบบนะคะอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูอ่ะอันนี้ยังไม่ได้ให้ดูใช่ไหมนี่เลยนะคะมีสามแบบนะแต่ว่าราคานี้ราคาเดียวนะคะนั่นก็คือเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะ
ใช่แล้วค่ะ อ่านี่ เก้าสิบเก้าบาทนะคะคุณที่รักของออยคะน่ะเรียนแบบเขานะเคยไปไปตามแบบว่าเน็ตไอดอลดังรู้จักไหมคุณที่รักของออยคะวันนี้ออยมาขายขาดทุนเลยนะคะจี้พระพิฆเนศนะปกติราคาอยู่ที่
อ่า อ่า
หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะคุณที่รักของออยคะวันนี้ออยมาขายมาเคาะในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะขายขาดทุนจริงๆเลยนะคะวันนี้มาขายขาดทุนจริงๆเลยนะคะ
ใช
อ่าอัน่นี้จะเป็นทรงกลมใช่ไหมอันนี้จะเป็นทรงกลมนะคะเป็นองค์พระพิฆเนศล้อมด้วยพลอยรัสเซียพลอยขาวนะคะเป็นทอง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นจี้เล็กๆน่ารักนะใครที่มีสร้อยเล็กๆอยู่เนี่ยสามารถซื้อแล้วไปสวมใส่ได้เลยนะคะราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทปกติขายอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ
ใช่บอกเลยว่ารูปด้านล่างอ่ะหนูมองแล้วหนูรู้สึกว่า
มีคนถูกไหม
มี
มีคนตอบถูกใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะต้องมาแบบว่าบอกโจทย์กันแก้โจทย์ปัญหานี้แล้วล่ะนี่นะคะเขาจะแทนในโจทย์นี้เนี่ยเขาจะแทนมีเอ่อป๊อปคอร์นแล้วก็โคคาโคล่านะคะที่เป็นแบบ
ป๊อปคอร์นกับโคคาโคล่า
อ่าที่เป็นโคคาโคล่ากับป๊อปคอร์นนะ
อ่า รางวัลแรกแปลว่ารางวัลนี้จะต้องมีคนได้รับ
อ่าซึ่งป๊อปคอร์นนะคะเขาจะแทนในเลขอะไรอ่ะเขาแบบมีป๊อปคอร์นบวกป๊อปคอร์นแล้วบวกคาโคคาโคโคล่าได้หนึ่งร้อยแต่ว่าเมื่อเรานับมาดูในบรรทัดที่สองใช่ปะ
ใช่
อ่าโคลาบวกโคลาเนี่ยจะได้สี่สิบเท่ากับว่าเขามีค่าในตัวเองอ่ะยี่สิบใช่ไหมอ่าเท่ากับอันข้างบนเนี่ยก็จะเป็นป๊อปคอร์นเนี่ยก็จะมีค่าอย่างละสี่สิบ
สี่สิบ
สี่สิบใช่ปะเป็นแปดสิบแล้วก็บวกอันนี้ยี่สิบเป็นหนึ่งร้อย
สี่สิบสี่สิบยี่สิบก็ไม่เป็นเป็นหนึ่งร้อย
อ่าและด้านล่างนะคะ
อันนี้คือเฉลยเลยใช่ไหม
ใช่เฉลย
อ๋อเฉลยแล้วใช่ไหมคะ
เฉลยก็คือจะมีป๊อปคอร์นใช่ป่ะป๊อปคอร์นก็สี่สิบแล้วก็ลบยี่สิบลบยี่สิบก็จะเท่ากับ
สูตร
อ่ะถ้างั้นก็มีคนถูกใช่ไหมเดี๋ยวแอดมินช่วยเช็คให้ด้วยนะคะว่าใครตอบมาเป็นคนแรกที่เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
อ่า แปลว่ามีคนถูกคือคำตอบคือศูนย์นั่นเองนะคะ ป๊อปคอร์นบวกป๊อปคอร์นบวกโคลาบรรทัดแรกเท่ากับหนึ่งร้อย
อ่า
บรรทัดที่สองโคลาบวกโคลาเท่ากับสี่สิบก็เท่ากับว่าโคลาคือกระป๋องละยี่สิบอ่าแล้วบรรทัดที่สามคือ
โคลาเป็นสี่สิบ อ่า ป๊อปคอร์นลบโคลาลบโคลา
ป๊อปคอร์นลบโคลาลบโคลาหนึ่งร้อยลบสี่สิบ ลบสี่สิบ
บอแมนเอ้ยสี่สิบลบยี่สิบลบยี่สิบ
สี่สิบลบยี่สิบลบยี่สิบเท่ากับศูนย์นั่นแหละค่ะศูนย์นั่นแหละค่ะ
ก็เท่ากับศูนย์ อ่าคนที่ได้นะคะตอนนี้ปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วคุณคุร
อ่าคุณคุลีนะคะคุณคุลี
ี ได้รับไปเลยนะคะคุณพี่คะคุณพี่ได้รับอันนี้นะคะเป็น
ตบมือถึงเช้าค่ะ
อ่า
เย้
อ่าสิ่งที่ต้องทำก็คือแคปรูปนะคะ แล้วก็ส่งมาที่ ไลน์ แอท เอสเอ็นพี
เอส เอ็นพีเก้าเก้าเก้าแต่เอเอเอแอดมินคะไปตรวจสอบด้วยว่าคุณคุรีได้เปิดสาธารณชนให้เราหรือเปล่า
เก้าเก้าเก้า น่าจะเปิดนะ เพราะว่าขึ้นผู้แชร์อยู่เดี๋ยวเราดูให้
อ่านี่ บอกเลยเริ่มแจกรางวัลใหญ่ก็มีคนโชคดีไปแล้วบอกเลยว่าเกมนี้ต้องคิดดีๆต้องใช้ไหวพริบ
ใช่ เพราะเราก็มึนเหมือนกัน
ป๊อปคอร์นบวกป๊อปคอร์นบวกป๊อปคอร์นเท่ากับอ้วนนะคะ
<laughs> ใช่อ่ะแชร์แล้วนะคะ
แชร์หนึ่งแชร์หลังเปิดสาธารณะใช่ไหมคะ
ใช่ โอเค
อ่าคุณคุรีนะคะทำถูกกติกานะคะรับไปเลยปีเสื้อเงินเชือกแดงมูลค่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะเดี๋ยวอ่าแคปรูปแล้วก็ อ่าส่งมาใน ไลน์ แอดก็ได้เอสเอ็น
ใช่ค่ะ
พี เก้าเก้าเก้า นะคะ
ใช่ใช่หรือว่าจะส่งมาที่แฟนเพจก็ได้นะคะ ได้ทั้งสองช่องทางเลย แล้วก็ส่งที่อยู่ที่บ้านเลยมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจัดส่งไปให้นะคะ คุณคุรียินดีด้วยนะคะ
แต่ว่าคนดูเข้าๆแล้วก็หายหายไม่แน่ไม่เข้าใจว่าเป็นอะไรไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะคะอ้าวนะนี่เลย นี่เลยนะคะ
อ่าแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้นะคะ ไม่ต้องเสียใจนะ นี่คือรางวัลใหญ่แล้วเรามีรางวัลปลอบใจอีกสองรางวัลนะคะ
อืม
นะคะนะเรามีรางวัลปลอบใจอีกสองรางวัล
นี่
แต่ว่าใครที่แบบว่าสนใจอย่างเงี้ยก็ต้องรีบแชร์นะ
เพราะอะไร
แล้วก็วันนี้นะ เรามีในรูปแบบต่างๆมากมายนะคะ ที่จะเป็นแบบว่าพระนะคะ พระแผง พระแบบว่าพระ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็สำหรับรางวัลแรกที่เราแจกก็คือแบบว่าให้คุณครูลีนะคะ หรือว่าใครที่ชื่นชอบการดูไลฟ์สด
นะ
หรือว่าการเล่นเกมแบบนี้นะ ก็สามารถมาดูได้นะคะ ถ้าเป็นเวลาเย็นๆแบบนี้เนี่ย ก็จะเจอได้ในวันอังคารแล้วก็วันศุกร์แบบนี้นะคะหรือว่าช่วงบ่ายเนี่ยก็เป็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์เลยเนาะ
ใช่เลยนะคะ
ถ้าชื่นชอบอยากจะมาเล่นเกมร่วมสนุกก็มาดูได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราเรามาดูสินค้าอื่นกันบ้าง
สินค้าเราต่อนะไปดูสินค้าชิ้นที่สองนะคะแบบที่สองเลยแล้วกันนะคะ
อ่าแล้วก็อ่ะนี่นะคะ นอกจากเมื่อกี้มีพระพิฆเนศใช่ไหมเดี๋ยวอันนี้เป็นเจ้าแม่กวนอิมอ่าอันนี้นะคะก็จะเป็นอีกรูปทรงหนึ่งนะคะ
อ่าเมื่อกี้พระพิฆเนศแล้วอันนี้คือเจ้าแม่กวนอิมนะคะเจ้าแม่กวนอิมนะซึ่งเจ้าแม่กวนอิมอ่ะก็เป็นเทพเจ้าเป็นอ่าที่คนไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าคนจีนก็มีเกือบมีเกือบทุกบ้านเลยนะไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของรูปถ่ายรูปปั้นหรือว่าอ่าเป็นอะไรนะ
อืม
เป็นวัตถุมงคลนะเพราะเจ้าแม่กวนอิมก็คือเป็นเป็นเทพเจ้าแห่งความเมตตานะคะเป็นเทพเจ้าแห่งความเมตตาแห่งความสำเร็จนะคะ
ใช่ แห่งความดีต่างๆนะคะอ่ะแล้วก็อันนี้เป็นพระพรหมค่ะ
ใช่นะคะ
ราคาเท่ากันเดี๋ยวถือเทียบให้ดูเลย ถ้าชอบสองแบบหรือว่าบูชาหรืออยากได้แบบไหนนะคะ สามารถพูดคุยกับเราได้นะคะ ทักเข้ามาในเพจได้นะคะ มีพระพรหมแล้วก็เจ้าแม่กวนอิมที่เห็นอยู่นี้นะคะ เป็นกรอบทอง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ล้อมรอบด้วยเพชรรัสเซียนะคะ ทั้งสององค์นี้ราคาเดียวกันนะคะ เก้าร้อยสามสิบบาทเท่านั้นนะคะ ทั้งสององค์นี้เลยเนาะ แล้วก็ถ้าหากใครแบบว่าสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ครบถ้วนแล้วนะ ใครที่ได้รางวัลไปก็ดีใจด้วยนะคะ โอเค
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราเอ่อนี่เลย วันนี้ก็ครบถ้วนนะคะ
อันนี้
มีทั้งเล่นเกมแล้วก็ขายของ
แล้วก็ใช่แจกหนึ่งรางวัลนะจากปกติเราจะแจกสามรางวัลแต่วันนี้เดี๋ยวเราอาขอสงวนสิทธิ์แจกแค่หนึ่งรางวัลก่อนนะคะแล้วใครที่สามารถใครที่ดูไลฟ์สดอยู่แล้วก็มาดูย้อนหลังนะถ้าสนใจเป็นจี้ไม่ว่าจะเป็นจี้พระพรหมจี้เจ้าแม่กวนอิมนะคะหรือจี้พระพิฆเนศก็สามารถแคปรูปแล้วก็ทักไลน์ at เอส เอ็น พี เก้าเก้าเก้า มาได้เลยนะคะสินค้าเดี๋ยวราคานี้เราให้พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันแล้วกันเราให้พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะคะถ้าใครมาดูย้อนหลังหรือว่าดูในช่องทางของช่องทางอื่นนะคะช่องทาง YouTube นะคะก็รบกวนทักเข้ามานะคะอ่า
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ครบถ้วนนะคะ แป้งค่ะ
ใช่อ้อยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนนะคะนะคะสวัสดีค่ะเจอกันไลฟ์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ